ศัพท์ที่อยู่ในเรื่องของการตัดต่อคลิปแบบชั้นสูงไปเลยนะคะ วันมีความรู้เรื่องการทำคลิป แต่วันไม่ได้รู้ชั้นสูงนะคะ วันก็เรียนแบบมันเป็นพื้นฐานของคนที่เรียนการตลาดอยู่แล้วว่าต้องรู้ แต่ไม่ได้แบบรู้ละเอียดรู้ลึกรู้อะไรแบบนั้น รู้คร่าวๆประมาณนั้นนะคะ ปรากฏว่าพอเขาคอมเมนต์มา เขาก็บอกว่าคลิปที่เราถ่ายด้วยกล้องหน้าน่ะ หน้าตาเราเนี่ยจะเหมือนเราส่องกระจกแล้วมันดูไม่เป็นธรรมชาติค่ะ สายตาเอยมุมหน้าเอย เขาก็เขียนมาแบบผู้มีความรู้มากๆเลยทุกคน วันเลย เฮ้ย อย่างนั้นเลยเหรอ เขาบอกว่าเวลาที่เขาดูเนี่ยเขาดูเหมือนคลิปเราไม่เป็นธรรมชาติ เราต้องใช้กล้องหลังในการถ่ายคลิป แต่ กล้องหลังมันจะมีปัญหาค่ะ เพราะว่าเราจะมองไม่เห็นหน้าตัวเองทุกคน ยูทูบเบอร์ส่วนใหญ่เนี่ย ส่วนใหญ่เราก็จะถ่ายทำคลิปเอง ถ่ายคลิปเอง ตัดต่อคลิปเอง เราไม่ได้มี production ที่มาถ่ายทำคลิปให้เรา เพราะฉะนั้นคลิปใครก็ตามที่วันเรียกว่าเป็นพวกคลิปมืออาชีพ เขาจะใช้คนอื่นในการถ่ายคลิป อุปกรณ์ที่ถ่ายคลิปได้ดีที่สุดในทุกวันนี้ก็คือมือถือค่ะ เพราะว่ามันมีฟังก์ชันในการใช้วิดีโอดีมากๆเลย ไม่ว่ามือถือยี่ห้ออะไรก็ตามทุกวันเนี้ย ก็แข่งกันพัฒนากันเรื่องของคุณภาพของคลิป เพราะฉะนั้นถ้าเรามีคนถ่ายคลิปให้เราหมายความว่าเขาจะถ่ายผ่านกล้องหลัง โดยที่เราไม่ต้องมาถ่ายตัวเองแล้วมองหน้าตัวเองแบบเนี้ย คลิปมันจะดูเป็นธรรมชาติ อันนี้วันขอเรียกว่าผู้ชมที่มีความรู้ระดับเทพนะคะ <laughs> มาคอมเมนต์ แล้วเขาก็บอกว่าเขาแนะนำให้คลิปทุกคลิปที่วันถ่ายด้วยกล้องหน้าจำเป็นจะต้องฟลิกคลิป เรื่องกล้องหน้ากล้องหลังนี่พี่ไม่รู้เรื่องเลยนี่แหละมาเรียนพร้อมกันพี่นานานะคะ คือวันน่ะรู้นะคะ เรื่องกล้องหน้ากล้องหลังแล้วคุณภาพถ้าเป็น iPhone นะคะ กล้องหลังน่ะเสียงจะชัดเสียงจะใสแล้วภาพจะชัดมาก กล้องหน้ากับกล้องหลังคุณภาพคลิปไม่เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ แต่ว่าทุกวันนี้สำหรับวันใช้ iPhone 14 มันจะมีการพัฒนา กล้องหน้าให้มันดีขึ้นนะคะ คลิปส่วนใหญ่ของช่องมาดามบ้านนาสวีเดนหรือช่องติวเข้มวันก็ทำมาจากกล้องหน้าทั้งนั้นทุกคน แต่คลิปไหนก็ตามที่เราใช้กล้องหลัง กล้องหลังเนี่ยมันจะมีความเป็นฟิลเตอร์ มันจะมีความ เป็นแสงและเงาของภาพได้ชัดเจนและสวยงามมากทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าพูดตรงๆก็คือคุณภาพกล้องหลังมันจะดีกว่ากล้องหน้ามากๆสำหรับคนที่ถ่ายคลิปวิวธรรมชาตินะคะ ส่วนคนที่ถ่ายคลิปหน้าตัวเองไม่ต้องซีเรียสทุกคน เพราะว่ากล้องหน้าของ iPhone มันจะฟรุ้งฟริ้ง ถึงมันจะฟรุ้งฟริ้งได้ไม่เท่ากล้องอื่น ยี่ห้ออื่น แต่มันก็ เรียกว่าถ้าเราถ่ายหน้าเรานะ กล้องหน้าจะสวย กล้องหลังเนี่ยจะเห็นทุกรูขุมขน มันจะชัดเวอร์ชัดเกินไป มันจะชัดเกินไปจนมันดูไม่เนียนตาประมาณนั้นนะคะ แต่ถ้าเราถ่ายรูปคน เราใช้กล้องหน้าถูกแล้วค่ะ เพียงแต่เราจะต้องไปฟลิกคลิป ก็คือกลับด้านกล้อง ทีนี้คลิปที่วันถ่ายทำวันเมื่อเช้าวันตื่นมาวันต้องทำคลิปก่อน ไม่งั้นวันจะไม่มีคลิปออกอากาศพรุ่งนี้ วันก็เลยนั่งตัดต่อคลิปเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ววันทำแล้วเกิดอะไรขึ้น ลืมทุกคน วันก็ลืมฟลิกคลิปค่ะ ทุกคนจะเห็นในคลิปพรุ่งนี้ เดี๋ยววันจะพาไปดูตัวอย่างนะคะ ก็คือคลิปมันกลับด้าน เมื่อคลิปมันกลับด้าน วันจะต้องเจอคอมเมนต์นี้อีกรอบหนึ่งค่ะว่าทำไมถึงไม่กลับด้านคลิปประมาณนั้นนะคะ รอยแผลเป็นสิวเต็มหน้าพี่ใช้กล้อง iPhone มันเห็นชัดมากค่ะพี่นานา ชัดเวอร์จนบางทีโมโห แต่วันก็ใช้แต่กล้อง iPhone แล้วไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์ใดๆนะคะ หน้าสดๆล้วนๆเลยของวัน ดูนะคะ เดี๋ยววันจะให้ดูว่ากล้องหน้ามันเป็นยังไง วันตัดต่อเสร็จไปแล้วค่ะ แล้ววันโหลดเสร็จไปแล้ว อันนี้คือใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงเลยนะ ต้นฉบับมันเป็นยังไง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคลิปที่ถ่ายในกล้องหน้าทั้งหมดนะคะ เวลาที่เราเดินประมาณนั้น เมื่อ เดี๋ยวนะคะ หาตัวอย่างก่อน เมื่อเช้าคือเดิน คลิปที่เดินนะคะ เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้นะคะทุกคน นี่คือกล้องหน้าที่ไม่ได้มีการตัดกลับกล้องใดๆทั้งสิ้น เห็นไหมคะ 7-Eleven ตัวหนังสือจะเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ย นี่คือกล้องหน้านะคะ วิธีการของเราก็คือ